สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเวนดี้จะมา unboxing นะคะ Assassin's Creed Odyssey นะคะ Pantheon Edition นะ วันนี้เนี่ยเวนดี้จะพาไปเที่ยวกรุงโรมนะคะ ไปหาสปาร์ตานะคะ กองทัพสปาร์ตาสามร้อย ภาคนี้ก็คือภาคที่ก่อนวาฮาร่านั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็วันนี้เราจะไปที่โรมกันนะ โอเค แล้วก็ส่วนตัวกล่องทำไมถึงเปิดฝาแล้วอ่ะ ไหนจะมา unboxing ไม่ใช่หรอ ก็คือว่านะคะพ่อค้าเขาถ่ายวิดีโอให้เวนดี้ดูนะคะ ให้เวนดี้เช็คสภาพกล่องนะคะ ก็เลยต้องเปิด แล้วอันนี้อันนี้นะคะ อันนี้เวนดี้ได้ของแถมจากพ่อค้าด้วยเทรนก็คือกระเป๋าของ Nintendo Switch นะคะ เป็นลาย Animal Crossing มีใครติดเกมนี้บ้างเอ่ย มีใครเล่นเกมนี้อยู่บ้าง อ่าฮะ ก็ลดให้เวนดี้นิดนึงนะคะ กับแถมกระเป๋าให้ ลดนิดหน่อย บริการดีนะคะ แล้วก็พ่อค้านะคะเขาก็มาส่งของให้กับเวนดี้ถึงมือเลยนะคะ เพราะว่าของเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็เออไม่อยากให้แบบชำรุดนะคะ ก็เลยเอามาให้ถึงที่เลยนะคะ บริการดีมาก โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามา unboxing Assassin's Creed Odyssey กันดีกว่านะคะ ไหนๆก็เปิดแล้วก็เปิดเลยละกัน ว้าวมันเริ่มเทิมเลย กล่องใหญ่มากๆเลยนะคะ ประมาณใหญ่กว่าตัวเวนดี้สองเท่า อันนี้นะคะก็คือแผ่นเกม Assassin พี เอส โฟร์ นะตัวเนี้ยอ่ะฮะ ตัวนี้เนี่ยเวนดี้มีอยู่ใน Steam แล้วนะคะ แล้วก็ตัว XBOX แล้ว เดี๋ยวไว้เราค่อยมาเล่นกันท้ายคลิป Assassin's Creed Odyssey Pantheon Edition เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ Assassin's Creed Odyssey นะคะ วันนี้นะคะก็จะมีแต่นายทหารนะคะ ล้อมรอบเวนดี้นะคะ <laughs> ก็คือว่าวันนี้เนี่ย unboxing ของเวนดี้ก็จะเน้นตัว figure นะคะ สองตัวเลยนะคะ นี่กับนี่ นายทหารของเราวันนี้นะคะ เท่มากๆเลยนะคะ แต่ละคนก็คือแบบหุ่นนี้บึกบึนนะคะ ถืออาวุธนะคะอ่ะฮะพร้อมสู้ได้ทุกเมื่อเลยโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันดีกว่านะคะ ไปเล่นเกมที่โรมกัน <laughs> ไปไกลเนาะ อ่ะ ไปกันเลย อันนี้นะคะ Assassin's Creed นะคะ Odyssey อันนี้เวนดี้เล่นในเอ่อ XBOX นะคะ Series X New Game นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ลองเล่นนะ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
We are ready, my king.
Tell me, Xenakis, have you ever gone fishing with your son?
No, never. A soldier's life is all I've had the honor to know.
Hmm. I would have liked to have gone fishing with my son. But now, let us meet our fate, shall we?
เอาแล้วเอาแล้วไปสู้แล้วสปาร์ตาสามร้อย
Spartans! Every breath that you have taken has led you to this moment. Every drop of blood, sweat, and tear, all of it has led to where you stand right now. The Persians come to make slaves of us all. I have a better idea. I say we drench the gods with their blood! What say you, Spartans? For our sons! For our daughters! For Sparta!
เอาแล้วเอาแล้วฮึกเหิมแล้วสู้แล้วไหนอะไหนอะไหนอะโอ้อุ๊ยเอาแล้วอุ้ยโอ้อ๋อ โอเค โอ้ย ถีบอ๋อฮะ ถีบ อุ๊บ อ๋อโอเคอ้าย ถีบ อ้ายโดนฟัน โอ้ปล่อยพลัง โอ้ เฮ้ย พุ่งอ่าอันนี้แบบนี้พุ่งอ้า อ่า อู้ อ้า โอเค ถีบ อึ๊บ โอ้ ถีบถีบอีกทีถีบ อ้า อู้ ถีบครับ <laughs> กระเด็นอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปช่วยฝั่งนี้บ้างอ่ะ บูม ถีบครับ เอ้ย โอบ เอ้ยโดนฟัน เฮ้ย ชู ชนะศึกแล้ว ใช่ปะ ชนะแล้วนะคะ ศึกนี้เราชนะนะ อ้าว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 
Puny Spartan! I'll bring Xerxes your head!
เฮ้ยใครวะเนี่ย
Prepare to die. Xerxes sends his sheep to slaughter.
โอ
Come, Persian!
้
I will bring Xerxes your head, you insolent Spartan fool! Come and get it! Your bloodline ends today, Spartan!
โอ้
I'll get drunk on your blood as the crows feed on your eyes!
เอ้ยกดผิด
You will try, and you...
ไอ้ช้าไอ้ช้าชนะครับชนะนะคะ
No match for a Spartan!
เออวันนี้หลบกลิ้งหลบอย่างเดียวเลยอะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้
That word will mean nothing when Xerxes wipes your bloodline from the face of...
อุ้ยโอ้ยพูดเยอะไปใช่เปล่า
Today was a day the Persians will never forget. Tomorrow
พูดเยอะไปนะ
is a day the world will remember.
โอเค
Finally.
เอาหมดไหนดี easy normal
Let's take this one step at a time.
Understood. If you're looking for something a little more intense,
Alexi
He will lead us down the right path, I'm sure.
All right, boss. We're finally good to go.
อ๋อเราย้อนกลับมาที่อดีตใช่ไหม สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราชโอ้ภาพสวยนะคะธรรมชาติมากเลยวิวแบบธรรมชาติมากเลยนะ
The Cyclops said you like to act tough, so act tough!
วาย สู้อีกแล้ว
Get a little closer and I will.
You should know by now. The Cyclops always collects his debts.
เวนดี้ต้องสู้อีกแล้วนะคะ
You have a lesson to learn.
เขามาถึงก็ สู้เลยนะ
If the Cyclops wants to teach me.
Never mess with the Cyclops!
อ๋อ ไอ้ อ๋อ โอเค ตายเป็นหนึ่ง ฟันหลัง ฟันหลัง เฮ้ย โบ ชนะ ฆ่าแพะ แอะ ฆ่าแพะนะ โอเค ดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ ดูแบบชนบทดี <laughs> นะคะ อันนี้นะคะก็คือ Assassin's Creed นะคะ Odyssey นะ วันนี้ลองเล่นดูนะคะ ฆ่าแพะ โอเคค่ะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาดูวันนี้ unboxing นะคะ Assassin's Creed กับคลิปท้ายเกม อาชอ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันในที่คลิปถัดไปนะ บ๊ายบายค่ะ